สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังรายการที่เคารพ พบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร คลื่นความถี่ 107.25 เมกะเฮิรตซ์ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ก็จะนำข่าวสารมาบอกกล่าวกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันนฤมล ชาญวิกการ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาทำความเข้าใจกันถึงเรื่องการเลือกตั้งผู้แทนนายจ้างและผู้แทนผู้ประกันตนเข้าเป็นคณะกรรมการประกันสังคม ท่านผู้ฟังคะ ในช่วงนี้หลายท่านอาจจะเคยได้เห็นข่าวประชาสัมพันธ์ของสำนักงานประกันสังคมกันอยู่บ้างนะคะ ในเรื่องของการเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคม ซึ่งในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกเองเราก็มีการประชาสัมพันธ์ไปในหลายช่องทางนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจ แล้วก็ยังไม่ทราบว่าจะมีการเลือกตั้งไปทำไม และใครที่จะมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้างนะคะ ก็เราจะมาขยายความกันนะคะ คำถามที่ว่าทำไมถึงมีการเลือกตั้งนะคะ ก็ขอชี้แจงอย่างนี้นะคะว่าปีนี้นะคะเป็นปีที่มีการจัดการเลือกตั้งขึ้นเป็นครั้งแรก โดยที่ให้สิทธิ์นายจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคม สามารถสมัครเป็นผู้แทนนายจ้างเพื่อเข้าไปทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการประกันสังคม หรือที่เรียกว่าบอร์ดประกันสังคมนะคะ รวมทั้งผู้แทนของผู้ประกันตนนะคะ ก็สามารถสมัครเข้าไปเป็นตัวแทนของผู้ประกันตนเพื่อไปทำงานเป็นคณะกรรมการประกันสังคม หรือที่เรียกว่าบอร์ดประกันสังคมนั่นเองนะคะ และต่อมานะคะก็คือคำถามที่ว่าคณะกรรมการประกันสังคม หรือบอร์ดประกันสังคม มีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ คณะกรรมการประกันสังคมที่เรามีการจัดการให้เลือกตั้ง และมีโอกาสเข้าไปทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการประกันสังคมนะคะ มีบทบาทหน้าที่ดังนี้นะคะ ข้อแรกก็จะเป็นการเสนอความคิดเห็นต่อรัฐมนตรี เกี่ยวกับนโยบายและมาตรการในการประกันสังคมตามพระราชบัญญัติ ข้อ 2 พิจารณาให้ความเห็นต่อรัฐมนตรี ในการตราพระราชกฤษฎีกา การออกกฎกระทรวง และระเบียบต่างๆ ข้อ 3 วางระเบียบเกี่ยวกับการรับเงิน การจ่ายเงิน และการเก็บรักษาเงินของกองทุน โดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลัง ข้อ 4 วางระเบียบเกี่ยวกับการจัดหาผลประโยชน์ของกองทุนประกันสังคม โดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลัง ข้อ 5 พิจารณางบดุล และรายงานการรับจ่ายเงินของกองทุน และรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีของสำนักงานประกันสังคม ข้อ 6 ให้คำปรึกษาและแนะนำแก่คณะกรรมการอื่น หรือสำนักงานประกันสังคม ข้อ 7 ปฏิบัติการอื่นใดตามที่กฎหมายหรือตามที่รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานมอบหมายนะคะ นี้เราทราบถึงบทบาทหน้าที่หรืออำนาจหน้าที่ของคนที่จะเข้าไปทำงานเป็นคณะกรรมการประกันสังคมแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจว่า ตัวแทนของนายจ้าง และตัวแทนของผู้ประกันตนที่ได้สมัครเลือกตั้ง เพื่อที่จะเข้าไปเป็นคณะกรรมการประกันสังคมนี้นะคะ จะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะแรกนะคะ ตัวนายจ้างเองก็ต้องลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนนะคะ ถึงจะสมัครเป็นผู้สมัครเข้ารับการเลือกตั้งได้ ในส่วนของผู้ประกันตนก็เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนที่จะสมัครเป็นตัวแทนของผู้ประกันตน หรือเป็นผู้แทนของผู้ประกันตน ก็ต้องลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนนะคะ และผู้ประกันตนทุกคนและนายจ้างทุกท่านนะคะ ที่จะประสงค์จะใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ก็ต้องลงทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคม ทางเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ หรือจะมาติดต่อลงทะเบียนด้วยตนเองที่สำนักงานประกันสังคมได้ทุกแห่งนะคะ ที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ คือนายจ้างหรือผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ที่อยู่ในระบบประกันสังคม ซึ่งได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งไว้แล้วนะคะ จะสามารถลงคะแนนเสียงเลือกผู้แทนฝ่ายนายจ้างได้ 7 คน และผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนได้ 7 คน โดยที่นายจ้างต้องเป็นผู้เลือกผู้แทนฝ่ายนายจ้างนะคะ ส่วนผู้ประกันตนก็ต้องเลือกผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนนะคะ คนหนึ่งมีสิทธิ์เลือกได้ 7 คนนะคะ ซึ่งผู้สมัครนี้ก็จะมีหมายเลขที่เรียงลำดับกันทั่วประเทศนะคะ ซึ่งโดยสรุปแล้วนะคะ คณะกรรมการที่เราจะต้องมีการเลือกตั้งจะมีด้วยกันทั้งหมด 14 คน แยกเป็นผู้แทนฝ่ายนายจ้าง 7 คน และเป็นผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนอีก 7 คนนะคะ ในตอนนี้นะคะ ตามที่สำนักงานประกันสังคมได้ประกาศให้มีการ ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม หรือที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกนะคะกำหนดไว้นะคะว่าให้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ตั้งแต่วันที่ 12 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคมนะคะ ตอนนี้ได้มีประกาศขยายระยะเวลาการลงทะเบียนใช้สิทธิ์ไปถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์นะคะ ให้รีบลงทะเบียนใช้สิทธิ์เพื่อที่จะได้ไปเลือกตั้งผู้แทนของท่านนะคะ เข้าไปทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการประกันสังคม ค่ะท่านผู้ฟังคะในขณะนี้นะคะ จังหวัดพิษณุโลกของเรานะคะ ก็มีผู้สมัครเป็นผู้แทนฝ่ายนายจ้างจำนวน2ท่านนะคะ ลำดับที่1ก็ได้แก่คุณสุรจิตวงศ์กังแห ห้างหุ้นส่วนจำกัดศรีสหวัฒน์การช่าง ลำดับที่2คุณอัมพวรรณเลิศบรรลือชัย บริษัทไพโรจน์โฮม168จำกัดนะคะ ส่วนผู้ที่สมัครเป็นผู้แทนฝ่ายลูกจ้างนะคะ มี3ท่านนะคะ ลำดับที่1คือคุณลุงผู้ยางโทน เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา39นะคะลำดับที่2ดร.ปริญญาสร้อยทอง เป็นผู้ประกันตนมาตรา33สังกัดมหาวิทยาลัยนเรศวร ลำดับที่3คือคุณพีรพลแก้วดวงดี เป็นผู้ประกันตนมาตรา33บริษัท BRK Transport จำกัดนะคะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่สมัครเป็นผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้สมัครเป็นผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนนะคะ ที่มีจิตอาสาอาสาสมัครที่จะเข้าไปทำงานในการดูแลภารกิจของสำนักงานประกันสังคมและเงินกองทุนประกันสังคมที่ทุกท่านร่วมกันสมทบมานะคะ เพื่อที่จะดูแลซึ่งสิทธิประโยชน์ของทุกท่านด้วยนะคะ มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะ ก็จะขอสรุปย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะสิ้นสุดการลงทะเบียนการใช้สิทธิ์เลือกตั้งของผู้ประกันตนและนายจ้างแล้วนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ให้เข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ ถ้าเป็นนายจ้างก็เลือกไปที่นายจ้าง ถ้าเป็นผู้ประกันตนก็เลือกที่ผู้ประกันตนนะคะ เข้าไปเมนูหลักก็จะเจอลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ หรือจะสามารถมาลงทะเบียนที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกก็ได้นะคะ ตามที่ท่านสะดวกนะคะ สิ้นสุดวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 นี้นะคะ และผู้ที่ประสงค์จะสมัครเลือกตั้งเป็นผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และเป็นผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนก็เช่นเดียวกันนะคะ ท่านสามารถมาสมัครได้จนถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็อย่าลืมมาสมัครกันนะคะ อย่าลืมลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะคะ การเลือกตั้งของเราจะมีขึ้นในวันที่ 24 ธันวาคม 2566 ในวันนี้เวลาสำหรับรายการก็คงหมดลงแล้วนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการ ฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรแห่งนี้ คราวหน้าก็คงจะนำข่าวสารงานประกันสังคมมาบอกกล่าวกันใหม่ สำหรับวันนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ